มูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลในพระบรมราชูปถัมภ์กำลังจะมีการมอบรางวัลผู้เชี่ยวชาญสาขาต่างๆประจำปีนี้นะคะโดยเมื่อวานนี้มีการเปิดเผยจากคณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลคุณหมอประสิทธิ์วัฒนาภาว่าปีนี้มีผู้ได้รับรางวัลพระราชทาน2คนค่ะในสาขาการแพทย์แล้วก็สาขาการสาธารณสุขนะคะ
โดยสาขาการแพทย์นะครับผู้ได้รับพระราชทานรางวัลก็คือเซอร์เกรกอรี พอล วินเทอร์ซึ่งท่านเป็นคณบดีวิทยาลัยมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ในสหราชอาณาจักรซึ่งเป็นผู้นำของโลกที่ได้พัฒนาเทคโนโลยีการสร้างและดัดแปลงโมเลกุลของแอนติบอดีให้มีประสิทธิภาพสูงและมีความเป็นสิ่งแปลกปลอมในร่างกายลดลงซึ่งถือว่าเป็นประโยชน์ในการรักษาโรคต่างๆเช่นโรคกลุ่มภูมิคุ้มกันโรครูมาตอยด์และโรคมะเร็งนอกจากนี้ยังทำให้เกิดการพัฒนายาใหม่ๆอย่างต่อเนื่องในปัจจุบันเนี่ยพบว่ามียากลุ่มแอนติบอดีได้รับการขึ้นทะเบียนแล้วกว่า 50 ชนิด แล้วก็มียาใหม่ขึ้นทะเบียนเพิ่มอีกปีละประมาณ 3-5 ชนิดด้วยกัน ส่วนอีกสาขาหนึ่งก็คือสาขาการสาธารณสุขนะครับผู้ได้รับการเสนอชื่อและก็จะได้รับพระราชทานรางวัลก็คือนายแพทย์วลาดิเมียร์ ฮาชินสกี้ท่านเป็นศาสตราจารย์พิเศษของมหาวิทยาลัยเวสเทิร์นออนตาริโอประเทศแคนาดาผู้นี้เป็นผู้นำในด้านโรคหลอดเลือดสมองและภาวะสมองเสื่อมจากปัญหาหลอดเลือดโดยผลงานทั้งหมดนะครับทำให้วงการแพทย์สามารถทำผลงานไปในใช้ในการช่วยเหลือชีวิตผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองและก็ลดอัตราการเกิดภาวะสมองเสื่อมได้ในผู้ป่วยกว่า1 ล้านคนทั่วโลกครับ
สำหรับรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลเป็นรางวัลที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้จัดตั้งขึ้นนะคะเพื่อถวายเป็นพระราชานุสรณ์แด่สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก ในโอกาสจัดงานเฉลิมฉลอง100 ปีแห่งการพระราชสมภพเมื่อวันที่ 1 มกราคมปี 2535 ค่ะ ซึ่งผู้ที่มอบรางวัลก็คือสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะคะจะทรงเป็นองค์ประธานมอบรางวัลแก่บุคคลหรือว่าองค์กรทั่วโลกที่มีผลงานดีเด่นแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อมวลมนุษยชาติค่ะ
ครับก็จะมีการทำการมอบกันในวันที่ 30 มกราคมปีหน้าที่พระที่นั่งจักรีมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังครับ